กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่วัดป่านาคาธิบดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางอนนาญา อินเพิ่นหรือว่าครูบาอินเพิ่นโทรบอกบ่าวเตียงว่ามีงาน อ่าสิทอดผ้าป่าบ่หรืออิหยังนี่แหละจักอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีจัดอันน่ะมีต้นมีกันเนาะเพิ่นก็เลยให้บ่าวเตียง อ่ามาถ่ายทำเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ผู้ใดอยากร่วมอันน่ะพระปงพระป่าหรือ ทำบุญนำวัดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดก็เดี๋ยวสิไปถามย่าเพิ่นอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่ข้างในพุ่นแหละก็มีโต๊ะมีเต็นท์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อตักบาตรหยาดน้ำก็แม่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง
ขั้นบทกินแต่บุญเก่าคือจะมีท่วนทำถึงเมตไตรองค์วัดยัง
อืม
มาอ่อนไหว
โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเตรียมที่เข้าไปหาย่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
มาสันบ่ พวกนี้ หมายความว่าเอิดถามข่าวหาพระศรีอริยเมตไตรเทพบุตรอยู่สวรรค์สันดุสิต เพิ่นได้มาบูชาพระธาตุเกศบ่มาสันบ่
โดยสบายดี
โอไทยเทวินสุ
แจ็คเขากินแล้วกินแล้วบ่ผู้ โดยกินแล้วกินแล้ว
พระมาบูชาเจดีย์สู่สินบ่มี
โดยโดยสบายดีอ่ะ
สาองค์คงคงมา
โอ้ จักมือได้นี่เนาะ โอ้ โดยโดยโดย ถ้าจะจากหมูน้ำกับใส่นี่บ่ โดยน้องพี่น้องเนาะ เจนหมูน้ำเพิ่นคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย ผู้ยานี่ บุญกองเข้าบ่ อ๋อ โดย
แบบต้นสามัคคีนะ
โดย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  อ๋อเป็น อ่าเป็นงานบุญกองเข้าพี่น้องเนาะ ผ้าป่าพร้อม โอ้ โดยโดยบัญชีทอดเมื่อไรนี่อ่ะ อ๋อ ตักบาตรพร้อมมื่นเนาะพี่น้องเนาะ โดย <laughs> เดี๋ยวเฮากับซิโมน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาโมบุญเนาะ บุญกองเข้าอะไรว่าเตียงซิโมน้ำเพิ่นหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย
หน่อยหนึ่งเทพ บริวารหอยไหลหลังออกมาไหวเขตนี้อันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเป็นคน ทุกขะจน
เราก็เลยมีทีมงานของ อ่าพวก
แก่หาก
เป็นพ่อเนาะ เป็นต้องเสนอ ทีมงานยูทูบเบอร์ได้มา อ่าโมทนาปัจจัย จำนวนหนึ่งพันบาท ขอเป็นภาระเป็นปัจจัยคำสู่ให้ทรงให้ของเสียงทองคำโดยหมู่คณะจงมีความสุขสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้ทุกให้โตให้ลูกให้ไฟพญาลูกาอยู่มันคนเยอะอยู่ดีไม่คือความแข็งไม่ดีทุกทุกคนเด้อ
อืม
เอาหับพรเป็นภาษาบาลีเนาะ สัพพิติโยวิสุสัพพะโควิสุมเตภวันตวันตนาสุขีติกาโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุตาปจานิโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังมันยืน
สาธุ
เนาะ มีแห่งตลอดปลอดภัย นี่ก็ได้ทั้งคนนี่แหละ ลายร่วมลายแหละ
โดย
มันก็มาขึ้น นี่เท่ข้า
โอ้
ต่อไปก็ได้เห็นเป็นโค้งเล็กมา
โดย
คานปูนพ่อ
โดยโดยโดย
ช่วงเวลาช่วงมันกว้างมันกว้างมันใส่คานปูนบ่ได้สิบเมตรเพราะอันตราย
อ
อันเห็นได้ยุ่งก็ต้องหนา
ืม โดยโดยโดย
ความหนาของมันเจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบเซนขึ้นไป
โดย ตอนนี้งบเบิดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้มา
โดย
ร้อยกว่าล้านเลย
ร้อย ร้อยปลายล้านจะพอจะเทคานได้ซื้อเนาะ
ก็นี่เลยนะ
โอ้
แพ้ปูน
โอ้ย
ค่าสร้างเรือค่าสร้างนั่น ค่าสร้างเขาเขาแพงกว่าเป็นงานสูงงานอันตรายเลย
โดยโดยโดย
อ่าแม่ละเก้าสิบ
โอ
เฉพาะค่าปูนแม่เก้าสิบเอา
้ เจ้าเฉพาะแต่เทคานซื้อเบิดร้อยกว่าล้านเลยพี่น้องเนาะ
เออ
วันนี้ยังหลังคาอีกเนาะยา
ยังราคาอีก
โอ
ราคามันตกประมาณครึ่งล้าน
้ ครึ่งล้านบาทเนาะ
สี่แสนห้าแสนไปเลย
ประมาณห้าแสนบาทเนาะ
คุณแหละ
โอ
อืม้
ก็อีกประมาณร้อยกว่าล้านพี่น้อง
เออ
โอ
แล้วก็เราก็ว่า
้โดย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 
ทำมุ่ง ยังยังท่านว่ามุ่งเนี่ยยังท่านว่าถึงกระเบื้องเนี่ย
อืม
เฉพาะเฉพาะเล็กกับข้างเล็ก
เฉพาะเหล็กกับคานนี่ซื่อเนาะ
ครับมันคือ
อ๋อกระเบื้องยัง
กระเบื้องยังอีกแล้ว
บ่ได้เว้าอีกโอ
ยังว่าช่วงหนึ่งนะกระเบื้องยังมุ่ง
้
ยังมุ่งไปช่วงหนึ่ง
โดย
ยังเหลือสองช่วงนะ
โดย อืม
อืมยังเหลือแต่โค้งเล็กตัดหลังคาโค้งเล็กช่วงหนึ่งแล้วก็มุ่งอีกช่วงหนึ่ง
โดยโดยโดย
อ่า สามแล้วสามบวกลายเลยเด้อ ลายงานไงได้ลาย
เจ้าเจ้าเจ้า
นักลาย ลายมันงานละเอียดเขาเอาลาย
อื
แพง
ม ถ้าถ้ารวมแบบแบบให้มันมีไล่ดังคาเลยนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งมูลค่าแล้วบ่
โดย
ทั้งมุ่งพร้อมบ่
โดย
ก็ต้องประมาณล้านบาทนี่
ประมาณล้านบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ล้านบาทก็สองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบล้าน
โอ้แม่นแม่นแม่น
เนาะ สามร้อยห้าสิบเองเออ
ประมาณสามร้อยห้าสิบล้านกีบ
เออ
หรือว่าประมาณหนึ่งล้านบาทเนาะพี่น้องเนาะคือแบบ
เออ เออ ประมาณนั้นแหละ
แม่นแล้วรวมทั้งช่วงทั้งสร้างเลยเนาะ
เออ
โดยพี่น้องเอ้ย
เออ
อ๋อนี่มหาศาลพี่น้องเอ้ย
นั่งนั่งมหาศาล นั่งนั่งหาสื่อ
โดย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 
คอยไปนะ
แม่นเทื่อ
เออคอยไป
เทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
ไปเลยไปหน่อย
แต่เริ่มเฮ็ดปีนี้ก็ยังได้คานน่ะเนาะยาเนาะเออโดย
เลยเนาะไป
อื
เนาะ
ม ถ้าบ่เฮ็ดเลยก็แฮ่งสิบ่ได้ <laughs> โดย
บ่ได้ ต้องขยันไปสินะบ่ขยันก็เตือนบ่ตีนเลยบ่เป็นเลย
แม่น โดยโดย
มันก็บ่มีผู้เพาะผู้มั่วมันนี่แหละคือว่าเนาะ
แม่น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 
อืมอาศัยทีมงานของเราเต็มท้องแน่เราเล่าแน่
<laughs>
หลายผ่านมาช่วยกันถูกกันช่วยกัน
โดย
แห่หา
<laughs>
ช่วยไป
เป็นใจบุญต้นกุหลาบ
เออ
ดีสาธุเนาะ
เจ้าเจ้า
มาได้หมดไปเอ้ยผู้ใดบุญ ข้าเขาให้แน่หน่อยให้บริวารเป็นหมื่นห้องข้าให้หอบเจ้าคุณครูบาอาจารย์บ่ได้ว่าดีว่า
คิดแล้วก็ เฮ้ยพ่อ
พวกใครจะมีเจ้าภาพอยู่ทางไทย
อ๋อ
เขาส่งเงินมาให้เรื่อยอยู่
โดยโดย
สองหมื่นสามหมื่น
โอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวย่าเพิ่นพาไปเบิ่งเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนครัวอยู่พี่น้องเนาะ
หมอหน้าแล้วอันสงหนูสง
อืม
สองมือหลอมระวังหลอมแห่งหน่อยหนึ่งเทศบอกบริวารสามหมื่นเป็นเขาเมื่อไหวขานี่ เมื่อก่อนเปสกาลี ทำไมเขียนฝ่ายเน่าใน
มีงานมีหยังก็สิเป็นแบบนี้
โอ
นะแต่การเต้นมัน้มันค่อนข้างจะ ลำบากแน่นะ
โดยโดยโดย
แต่บัดนี้สร้าง
ขอโทษขอโทษ
สร้างเฮือนอัน
หน่อยหนึ่งเทพบุตร
สร้างหมอง
อ๋อเอาเอาไว้แบบเวลามีงงมีงานแหละไว้ไว้หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ให้ของตนญาติโยมเพิ่น แบบอันเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่งพระเขาพระนามให้ครูบาอาจารย์ไปซั่น
จ้า อ่า
ก็คือเห็นนั่นแหละแบบที่แหละนี่ มันยากนะ
ตอนนี้ยังบ่มีตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ยังบ่ว่าเริ่มเฮ็ดนี่หั้นนะ
โดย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 
แต่ว่าบอกสร้างเพิ่นหยุดนั่นแหละเพราะว่ามันเบิดงบเลยเด้
อ๋อ โดยเฮ็ดพร้อมกันอันนี้ก็เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้ก็สำคัญตอนนี้ก็สำคัญเนาะ
แม่นแหละ
โอ
เพราะว่ามันมันบ่ค่อยอันนั้นเด้
้
มันบ่ค่อยมีหั้นนะ
อ๋อ
มันก็ยังขาดหลายอย่างแน่นี่แหละ
โดยโดย
และอันนี้หม่องชั้นเขาครูบาอาจารย์หม่องเก่านี่
อ๋อ
<laughs> มันจะเป็นแบบที่
ยังยังเฮ็ดแบบนี้อยู่เนาะ
แม่นยังเฮ็ดแบบที่
แบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติ
อืม โอ้
นี่แหละ
โอ้เฮือนครัวสิเฮ็ดอยู่พี่เนาะ
แล้วตอนอันอันนี้สิได้ทุบออก
อ๋อ
หม่อง หม่องอันอันกุดไม้ขาวกุดเก่าเพิ่นอัน
โดยโดย
นะ สิประมาณนี้แหละ
อ๋อ อันนี้เบิดเท่าไหร่แล้วย่าอันนี้ไผอันน่ะ
โยมแม่ผัดอยู่เมืองไทย
เท่าหน่อยบ่ โอ
แต่ว่าเพิ่นก็แบบว่าเป็นเจ้าภาพหลักให้แล้วก็
้
เพราะว่าที่อยากมาโม มาได้นะไปซั่นเพราะว่า
โดยตอนนี้เบิดเท่าไหร่แล้วประมาณเท่าไหร่เนาะนี่
อันนี้ฮะ สิบสามล้านสามแสน
สิบสามล้าน
ค่าสร้าง บ่ทันได้ไล่ค่าปูนค่าเหล็กค่าหยังใดยังบ่ทันไล่
อ๋อ อ๋อค่าสร้างนี่สิบสามล้านซ้ำนี่
แม่นสิบสามล้านสามแสนนี่
ป๋อ
<laughs> เพราะว่า
ค่าสร้างซ้ำนี่มันสี่ห้าหมื่นบาทได้เนาะพี่น้อง โพดโพ <laughs> สร้างกะ
เพราะคานมันเป็นคานใหญ่เด้
อ๋อ
คานใหญ่เด้
โดยโดย
มันได้เทสองชั้นนะนะ ทั้งหลุมพุ่น
โอ้แต่ตอนนี้ยุติก่อนเนาะ
ยุติก่อนเพราะว่า
คืองบเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วนะ
อ๋อเพิ่นเทอันกบเสากลมมานี่เพิ่นเอาท่อแป๊บเนาะพี่น้องเนาะ เออ
เพราะว่าอันเก่ามันแตกออกเบิดแล้วทั้งหลังนี่เบิดเลยได้ทั้งหลังมันแตกมันสิโยนลงเบิดเลยได้นะฮะ
อ๋อ โดยโดยโดย ก็คือเฮ็ดหยั่งเสาลงมาพี่เลยอันนี้เนาะ
แม่นเฮ็ดหยังเสาแล้วก็
ป๊า
เฮ็ดท่อน้ำขึ้นเด้หม้องล้างถ้วยล้างชามก็สิอยู่นี่นะ
ไหลลงพี่เลย
มันไหลลงนี้
โอ
เพื่อค้วามสะอาดนะ
โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย คันแล้วนี่ก็เบิดหลายแสนบาทเติบเด้นี่เนาะ
แม่นเบิด
เพื่อที่แล้วนี่ก็ป๊าพี่น้องเอ้ย
ก็ เบิดหลายอยู่
แต่ก่อนนี่ยังบ่ได้มีเรือนครัวเลยเนาะเอ้ย
ยังบ่มีหยังใดนี่
อ๋อ
จังซี่แหละ บ่มีหยังพอเวลา มีงานแต่เทื่อหั่นพากันตากแดดอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
อยู่ตามเดินตามนี่แหละดังไฟดังหยังอยู่แถวนี้แหละ
โดยโดยโดย อันนี้คือคืออันอันมื้อนี้นี่แม่นแม่นบุญเนาะบุญกองข้าว
แม่นบุญ บุญของเขา
อ๋อ
เพื่อสมทบสร้างศาลาหอแจกนี่แหละ
โดยโดยสมทบทุนพร้อมพี่น้องเอ้ยสร้างศาลาพร้อม
ผู้เล็กผู้น้อยแม่น
อัน บุญอยู่นี่แบบบ่ได้มีคนเพิ่นบ่ได้มีคนคงคนขายหยังบ่
บ่เด้เพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ให้ขายหั้นนะ
อ๋อ บ่อนุญาตเนาะ
บ่เพิ่นบ่อนุญาตเลย
โดยโดยโดย
เพิ่นก็บ่ได้มา
มีแต่เฮ็ดแบบนี้มื้อนี้แม่นมื้อบุญเนาะ
แม่นมื้อนี้
มื้ออื่นน่ะแม่นมื้อตักบาตรเนาะอ๋อ
แม่นตักบาตรและถวายสังฆทาน
โดยโดยโดย
เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อห้างหางกะเกียมเด้
อ๋อเจ้าเจ้า
มื้ออื่นพุ่นแหละมื้อแท้
โดยปกติก็เฮ็ดแบบนี้บ่หยาเฮ็ดแบบนี้มาตลอดบ่ แบบว่าเฮ็ดแบบแบบบ่ได้มีคนขายคนหยังน่ะบุญน่ะแบบนี้ตลอดบ่
ก็ แบบ บ่เดะแต่ละปีก็มีเดะ
อ๋อ อ๋อ
หลายแถวเดินนี่หลายมันหักปีนี้เพิ่นบ่ให้จัดเด้
เออ โอ้แม่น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 
แม่น มันมันยาก
เราก็ว่าเพราะว่าปกติบุญกองข้าวระดับวัดใหญ่ๆนี่ต้องคึกคื้นเนาะแต่เก่า
แม่นแหละคือคืนเลย
โดย
แต่ว่าทั้ง
อืม
ทั้งบ้านอื่นเขาเจ้าก็เมื่อเบิดแล้วเด้
อื
ที่เขาเจ้ามาโมประทานเมื่อเบิดแล้ว
ม โดย
เดี๋ยวนี้ฮะ
มีแต่มื้ออื่นพู้นแหละเนาะ
มื้ออื่น
ตักบาตรโดยโดย
มื้ออื่นตักบาตรแล้วสิหลาย
โดยโดยโดย
เป็นมื้อนี้มื้อห้างหางกะเกียมหั้นนะ
อืม เจ้าเจ้าเจ้า อันนี้เหล็กเอามาเฮ็ดนี่บ่ย่านี่
แม่น
อ๋อ
เหล็กมัน มันคนละส่วนเด้ส่วนอันหอแจกก็ต่างหากส่วนทางนี้ก็ต่างหากหั้นนะ
อืม
คนละส่วนกันเด้
อ๋อถ้าสมมุติว่าอัน ผู้ใจบุญผู้ใจศรัทธาอยากอยากบักโมเฮ็ด อันน่ะเรือนครัวนี่ต้องโมโมโมกับย่าบ่
แม่นมาทางนี้
อ๋อ
เพราะว่าทางทางนี้เป็นผู้ดูแลทางนี้เด้แต่ว่าญาทางนั้นก็
โดยโดย อ๋อย่าย่านี่เป็นอ๋อ
แม่นคนละคนละส่วน
โดยบัดย่าเพิ่นเอาอันผู้อันเฮ็ด ศาลาพุ่นน่ะนะ
แม่น
<laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยโดย
<laughs> ลา แต่ว่าออกตนญาติโยมผู้ใดที่มีใจศรัทธาเนาะอยากร่วมบริจาคก็
เออ อืมโดยบอกบอกเบอร์นำก็ได้นะ
อัน บอกเบอร์บ่
โดยโดย
อันศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง หก
โดยโดย
หรือว่าทางเฟซก็ พระอินปันสิริโยเนาะออกตนญาติโยม
ภาษาภาษาลาวเนาะ
ภาษาลาว
อ่าโดยโดยพี่น้องเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าทั้งเบอร์ทั้งเฟซหรือติดต่อมาหาย่าเพิ่นโดยตรง
แม่น
ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากโอนหรือว่าหรือว่าอยู่ทางลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศนั่นแหละเนาะอยากโอนมาให้มาหาเพิ่นโดยตรงเลยก็ได้อยากให้เป็นบ่เตียงเป็นสะพานบุญให้ก็ได้พี่น้องเนาะเพื่อความสะดวกและผู้ใดแบบ อ่าบ่อยากโอนเข้าวัดเลยโดยตรงอยากให้ย่าเพิ่นโดยตรงก็โอนนั้นให้เพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าติดต่อมาหาทางเฟซอ่าเพิ่นก็ได้เนาะเอาใหม่ด้วยนะชื่อเฟซ
อันพระอินปันแล้วก็ยะวางเทื่อหนึ่งแล้วก็สิริโย
เอ่อพระอินปันอ่าสิยะว่าง
แม่น
ซี ดี ยู เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แล้วก็มีเลขบัญชีคือกันเนาะย่าเนาะอยู่ทางวัดก็เดี๋ยว
แม่นมีเลขบัญชีคือกัน
ถ้าติดต่อเข้ามาหาอันพระอ่า ย่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็ส่งเลขบัญชีให้ถ้าผู้ใดอยู่อยู่
แม่น
ในสปป.ลาวเราก็พี่น้องเนาะเลขบัญชีธนาคารการค้าก็มีพี่น้องแล้วก็พร้อมเบอร์เพิ่นนั่นแหละ ผู้ใดอยากติดต่อมาหาเพิ่นโดยตรงก็ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสร้างอ่า
มันเพราะว่าก็คือเห็นนี่แหละบางแน่มันมันนั่นเบิดเลยนะ
อ่าเรือนครัว
มันหักพอเวลาน่ะมันหัวเบิดได้ทางใน
อื ม โดยโดยเฮ็ดโดนแล้วนี่เนาะย่าเนาะ
แม่นหลายปีแล้ว
โอ
ตั้ง้แต่เริ่มเริ่มเฮ็ดวัดแรกๆเริ่มตั้งวัด
โดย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 
สังกะสีหมุนเบิดเลยแถวนี้
อ่าซั้นบัดนี้เราก็สิพาอันน่ะพี่น้องอันน่ะไปเบิ่งอันศาลาต่อเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นจั่งใดโดย ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิลาย่าเด้อบัดนี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิไปต่อพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเด้อเดี๋ยวให้ย่าให้ย่าเพิ่นไปอันน่ะทำ อ่ากิจของเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะโดย <laughs> เจ้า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  <laughs> โดย
ใจเนี่ยเด้อ
ไปพี่น้องอันเดี๋ยวไปเบิ่ง ศาลานำกันพี่น้องเอ้ย ศาลาก็ตั้งแต่บ่เตียงมาเริ่มต้นตะกี้พี่เนาะพี่น้องเนาะ อัน ยังบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ก่อก่อดินจีหอบไว้ชื่อแต่อันนี้เทคานขึ้น เฉพาะแต่เทคานขึ้นตั้งก็ดีเท่านี้ก็เบิดร้อยกว่าล้านแหละย่าเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮ็ดมุงหลังคาแล้ว เฉพาะแต่หลังคานี่มุงแล้วเรียบร้อยน่ะเพิ่นบอกว่าทั้งค่าสร้างค่าหยังประมาณล้านบาทพี่น้อง
เออสิจังไดแน่ เมื่อนั้นเทพบุตรเจ้าเตือนนอพุทธังกูลบริวารหลายแห่แหน
นี่เนาะพี่น้องเนาะ
หลายหัวหน้า
เพิ่นตั้งเสาขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเลย
ล้วนแต่
ตั้งเสาแล้วก็เทคาน เฉพาะแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เบิดร้อยกว่าล้าน
พนม
เทคานรอบ
จามประดิษฐ์
นี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็บัดนี้นะ เพิ่นจะเอาโครงเหล็กเนาะโครงเหล็กจ้องขึ้นกัน จ้องขึ้นแล้วก็เฮ็ดปลายแหลมๆขึ้นแหละพี่น้อง เฉพาะโครงเหล็กขึ้นแล้วก็เอากระเบื้องใส่ แล้วก็กับค่าสร้าง ประมาณหนึ่งล้านบาทเนาะ หรือว่าสามร้อยห้าสิบล้านกีบพี่น้อง โดยประมาณเนาะ คือคือแล้ว แต่ว่าพี่น้องอยากบริจาคคนละเล็กคนน้อยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดต่อหาบ่เตียงก็ได้หรือว่าเบอร์ เฟซทางไลน์บ่เตียงขึ้นทางลุ่มนี่แหละหรือว่าติดต่อหาทาง พระอินทร์เพิ่นก็ได้เนาะญาเพิ่นก็ อ่าได้โดยตรงก็ได้พี่น้องอยู่เพิ่นอยู่ทางวัดนี่แหละเนาะติดต่อหาเพิ่นจะโอนให้เพิ่นโดยตรงหรือคุยกับเพิ่นโดยตรงก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ยุติเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เบิดงบประมาณแหละพี่น้องเอ้ยงบเบิดร้อยกว่าล้านแหละเพิ่นก็หยุด คือถ้ามีงบไปต่ออีก อ่าเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าสิรับเหมาทีเดียวก็บ่บ่มีงบพี่น้องเอ้ยต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แค่นี้ก็เบิดหลายอยู่พอสมควร
เนี่ยเขาสูเสพตัวหลอก
อ่ะเดี๋ยวสิ
ลายผ้าบางทองตกเป่ากันกินไม่ไล่ของ
เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง รอบๆเนาะพี่น้องเนาะ
สร้อยสมยาฟินกินแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาหน่อยแหลบเรียวบางโคโคเอาเกียรติให้โลกออกสามใบไผ่เดือนนี่จะคุมออกหัว
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ เนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่และก็ กว้าง แบบ ใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดใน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 แขวงสะหวันนะเขตแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สำหรับศาลาเนาะหรือว่าหัวเจกนั่นแหละ บ่เตียงยังบ่เคยเห็นอยู่ไสใหญ่ขนาดนี้มาก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าหม้องศาลาปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ มื้อนี้ก็บ่เตียงมากับอืม บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ย บ่เสียงน้อยเฮา <laughs> กับบ่บุญวัดป่าเนาะ มานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสามคน อ่าก็มาบรรยากาศปกติแต่สิคึกคืนกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย เป็นบุญกองข้าวเนาะอ่าบุญกองข้าวอยู่วัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธ อ่าอยู่แขวงสะหวันนะเขตนครไกรสรพรหมวิหารเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะถ้าผู้ใดอยากมามูมาทานมาร่วมบริจาคก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า
เป็นผู้นำทาง
ก็เพิ่นยังเปิดรับบริจาคอยู่เนาะสมทบทุนเฮ็ดศาลาหรือว่าเฮ็ดเรือนครัวแหละพี่น้อง ก็หลายอย่างเนาะ
จวดพ่อแย่แม่
นี่ก็ผู้ใดอยากมาร่วมนำก็ร่วมได้พี่น้องเอ้ย
เขา
บ่เตียงก็ได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่าความคืบหน้าพี่น้องเอ้ย ก็ไปฮอดไสแล้วพี่น้องที่ได้บริจาคเงินเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นละไม้คือไฟ
ก็ ใครคืบหน้าไปหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวบ่เตียงแล้วก็สิขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิมีเวียกมีงานไปต่อพี่น้องมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็
เขื่อน
บ่เตียงสิขอเดินทาง กลับเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เกียรติ
บัดนี้ ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้าม
ซอย
โฆษณาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นผู้มีพระคุณทั้งหลาย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญนำเพิ่นบ่เตียงก็ได้หมู่ได้ทานนำเพิ่น หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเป็นมื้อตักบาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็น มื้อบุญแต่ว่าบ่ได้คึกคืนหรอกเพิ่น ทางอาณาผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้จัดพี่น้องเอ้ยบ่ให้จัดคึกคืนเพราะว่า อ่า เนื่องจากการระบาดของ พยาธิโควิดสองพันสิบเก้านี่แหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ให้เฮ็ดคึกคืนเนาะอ่าป้องกันไว้พี่น้องปกติก็มีคนขายเครื่องขายของ เต็มเบิดในวัดวาอารามนี่แหละเนาะทายาเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ก็บ่มีหยังมีแต่เต้นแล้วก็ไผอยากหมู่แล้วก็มาหมู่บุญหมู่ทานแล้วก็ หมู่ได้พี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้อง